หวัดดีจ้า เราชื่อชูใจนะ เพื่อนๆ เคยมีความรู้สึกแบบนี้บ้างไหม เครียด ท้อแท้ เหนื่อย หมดไฟ หรือว่าเศร้า แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะเราเองก็มีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน มันไม่แปลกเลยที่เพื่อนๆ จะมีความรู้สึกแบบนี้ ในบางครั้งเราก็ลืมที่จะห่วงใยตัวเอง และลืมไปว่าตัวเราเองนั้นก็ต้องการการเอาใจใส่เช่นกัน หากเพื่อนๆ รู้สึกว่าชีวิตที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้ เครียดเกินไป กังวลมากไป รู้สึกเหนื่อยและหมดหวังกับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิต ลองหันกลับมาใส่ใจและดูแลตัวเองกันดูไหมคะ ถ้าอย่างนั้น เรามาทำความรู้จักกับ self compassion หรือการเมตตากรุณาต่อตัวเองกันดีกว่า เชิญเลยค่ะพี่มุก
เมื่อไหร่ที่น้องๆรู้สึกเหนื่อยล้าหรือสิ้นหวังหาหนทางไปต่อไม่ได้นะคะ พี่มุกอยากจะชวนพวกเรากลับมามี self compassion หรือการกลับมาเมตตากับตัวเองค่ะ self compassion นะคะ ประกอบไปด้วย สาม องค์ประกอบด้วยกันค่ะ องค์ประกอบแรกก็คือการที่เรารู้ตัวว่าเรานั้นเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองผิดพลาดได้นะคะ เพราะต่อให้คนที่เก่งที่สุด หรือแม้กระทั่งซุปเปอร์ฮีโร่ในจักรวาลมาเวลนะคะ ก็ยังมีข้อผิดพลาด แล้วก็มีเรื่องที่เขาไม่สามารถควบคุมได้เช่นกันค่ะ สองนะคะ ให้เรากลับมาใจดีกับตัวเองค่ะ เรามักจะใจดีกับคนอื่น แล้วก็อ่อนโยนกับคนอื่นเสมอนะคะ แต่หลายๆครั้งเวลาที่เราผิดพลาด เราลืมไปค่ะ ว่าเราก็เจ็บได้ร้องไห้เป็น ดังนั้นอย่าลืมกลับมาใจดีกับตัวเอง กลับมาดูแลกับตัวเอง เหมือนกับที่เราใจดีกับคนอื่นนะคะ และสุดท้ายค่ะ ให้เราอยู่กับปัจจุบันนะคะ อย่ามัวแต่ไปกลัวอดีตหรือกังวลกับอนาคต จนปัจจุบันเราแพนิคจนทำอะไรไม่ได้นะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ตรงหน้า อาจจะเป็นสิ่งที่เราสามารถจะทำได้ดีที่สุดแล้วในเวลานี้ค่ะ อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาฟังพี่ฟ้า RxSU สามสิบ กันค่ะ ว่าจะมาแชร์เทคนิคการดูแลตัวเอง แล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆ ในช่วงการเรียนมาได้อย่างไรค่ะ
ขอบคุณพี่มุกมากๆเลยนะคะ แล้วต่อไปเราไปพบกับพี่ฟ้ากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิรวันธนสารนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้า เอ่อ RxSU สามสิบ นะคะ ก็พูดถึงเรื่องของการจัดการความเครียดใช่ไหม คิดว่าทุกคนต้องประสบปัญหาหรือว่าพบเจอกับปัญหานี้แน่นอน ยิ่งคณะเราเภสัชมันเป็นคณะที่มีความ suffer ในรูปแบบของมันทั้งเรื่องของการเรียนแล้วก็บรรยากาศเนาะ เราก็เป็นหนึ่งในนั้น เออ แต่ว่าก็ผ่านมันมาได้นะ ต้องบอกก่อนว่า เออ เป็นคนที่ชอบชอบทำกิจกรรม รู้สึกว่าการทำกิจกรรมมันเป็นการ relax รูปแบบหนึ่ง ทั้งกิจกรรมในคณะแล้วก็นอกคณะ เป็นการใช้ชีวิตนักศึกษาในอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งที่ไม่ใช่แค่แบบมีแค่เรื่องของการเรียนอะพอทำกิจกรรมในทุกๆกิจกรรมรู้สึกว่ามันให้อะไรกลับมาที่ในห้องเรียนไม่สามารถให้ได้ มันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าแบบเออมันทั้งสนุกด้วยแล้วมันก็ให้ทักษะอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย เป็นทักษะที่ติดตัวเราต่อไปได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าการทำกิจกรรมเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ช่วยรีแลกซ์จากการเรียนเนาะอืมแล้วก็การจัดการความเครียดของแต่ละคนเนี่ยเรารู้สึกว่า มัน ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกัน เราแค่ต้องค้นหาว่าเรา ชอบที่จะทำอะไรทำแล้วเรา happy เรามีความสุขเราได้ผ่อนคลายอย่างเงี้ยอืมไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบเป็นกิจกรรมที่จะต้อง active ต้องออกไปทำนู่นทำนี่มันถึงจะเรียกว่าแบบเป็นการผ่อนคลายเป็นการจัดการความเครียดนะบางคนก็คือแค่ได้แบบเปิดแอร์ดูหนังอยู่ห้องอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องทำอะไรหรือแบบนอนเฉยๆไม่ทำอะไรเนี่ยการไม่ทำอะไรก็คือเป็นการทำรูปแบบหนึ่งนะซึ่ง มันอาจจะแบบเป็นสิ่งที่ดีสำหรับบางคนก็ได้อย่าคิดว่าแบบการที่แบบว่าเรานอนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยในขณะที่เพื่อนอ่านหนังสืออะเราผิด เออ ชีวิตคนเรามันต้องมีแบบ มีรีแลกซ์บ้างอะเออขอแค่เราหาให้เจออะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าน้องๆแบบรู้สึกว่านอนอยู่ห้องเปิดแอร์ดูซีรีส์ดู Netflix อะไรอย่างเงี้ยมันมันช่วยผ่อนคลายอะทำไปเลยไม่ต้องแบบรู้สึกผิดไม่ต้องอะไรมากเราหายเครียดหายอะไรเมื่อไหร่เราก็แค่กลับมาแบบสู้ต่ออืมแค่นั้นเองมันก็วนลูปอย่างเงี้ยแหละจนกว่าแบบเราจะจบปีหกอะแต่ว่า ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปให้เข้มแข็งแล้วก็จบให้ได้นะ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าแบบ กว่าน้องๆจะเข้ามาอยู่ณจุดนี้ได้อะมันยากเนาะก็อดทน เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องแบบไปถึงฝั่งฝันแน่นอนแล้วก็จบไปเป็นเภสัชกรได้อย่างแน่นอนอย่าเพิ่งท้อก่อนนะคะถ้าสมมติว่ามีอะไรที่ติดขัดหรืออยากรู้สึกว่าแบบ ตัวคนเดียวอยากขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยขอความช่วยเหลือได้เลยเออคิดซะว่าแบบเราเข้ามาอยู่ในรั้วเภสัชศิลปากรแล้วเนี่ยมันคือบ้านอีกหลังนึงของเรา ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากทั้งเพื่อนๆแล้วก็ พี่ๆหรือแม้กระทั่งอาจารย์เอง เหมือนกันอยู่ในคณะนี้อ่ะมันถูกหล่อหลอมให้เราอ่ะต้องแบบช่วยเหลือกันอยู่แล้ว เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราอยู่แล้ว ขอแค่เราแบบ กล้าที่จะขอความช่วยเหลือก็พอ เออ ไม่ใช่ก็พอ แต่ว่าก็ก็นั่นแหละ ก็คือกล้าที่จะขอความช่วยเหลือนะ เออสุดท้ายก็ขอให้น้องๆสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ เออ มีอะไรก็สามารถทักมาขอความช่วยเหลือได้ ยินดีช่วย ถ้าเกิดว่าช่วยได้นะคะ
ขอบคุณพี่ฟ้าที่มาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังกันนะคะ เอาล่ะค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวดีๆ จากพี่มุกและพี่ฟ้าไปแล้วนะคะ เราก็มีวิธีการดูแลและเอาใจใส่ตัวเองมาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ หาเวลาออกกำลังกายอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสาม ครั้ง ชวนเพื่อนออกไปวิ่ง ตีแบด workout ที่ยิม หรือเลือกออกกำลังกายตามที่เราชื่นชอบก็ได้เหมือนกันนะคะ นอนหลับให้เพียงพอ วันละ หกถึงแปด ชั่วโมง แต่ถ้าเพื่อนๆ มีเวลาจำกัด ก็พยายามนอนให้ครบไซเคิลนะคะ ในช่วงเวลาใกล้สอบ การขยันอ่านหนังสือนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ระวังอย่าหักโหมมากจนเกินไป ร่างกายของทุกคนมีขีดจำกัด พยายามทำเท่าที่ตัวเองทำไหว เพราะสุดท้ายแล้ว ถ้าเราฝืน ร่างกายเราก็จะไม่ไหวเอานะ ใช้เวลากับคนที่คุณรักให้มากขึ้น คนที่คุณรักเนี่ยอาจจะหมายถึง safe zone ของเพื่อนๆ ที่อยากจะออกไปใช้เวลากับพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคนรู้จักก็ได้ นัดเมาท์มอยกับเพื่อนๆ เพื่ออัปเดตเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน หรือว่าเรื่องราวส่วนตัว ก็ได้เหมือนกันนะ หาเวลาทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น เล่นกีฬา ไปคอนเสิร์ต เที่ยวเพื่อผ่อนคลาย ไปคาเฟ่เพื่อถ่ายรูป หรือกิจกรรมง่ายๆ เช่น ออกไปกินข้าวข้างนอก หรือเดินเล่นสูดอากาศที่บริสุทธิ์ ต้องไม่เป็น yes man หรือมีอะไรก็ตอบตกลงเสมอ เราควรรู้จัก say no ในสิ่งที่ไม่อยากทำด้วยนะ ทำสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ มีสติให้มากขึ้น พยายามทำอะไรไม่เร็วจนเกินไป การเขียนไดอารี่เพื่อทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิต จะทำให้เราเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ ชูใจก็หวังว่าเพื่อนๆ คงได้วิธีการดีๆ ในการดูแลเอาใจใส่ตัวเองกันไปแล้วนะคะ และหากเพื่อนๆ คนไหนต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาที่ช่องทาง Facebook Fanpage ศูนย์ให้การปรึกษา ระบายศิลป์ หรือหน่วยกิจการนักศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้สวัสดิการ และศิษย์เก่าสัมพันธ์ กสศส ได้เลยค่ะ พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นเหมือนยาบำรุงใจ คอยอยู่เคียงข้าง และพร้อมที่จะช่วยเพื่อนๆ ผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปให้ได้เลยนะคะ